อืมกูบิน <laughs> บินบิน
กดติดตามให้ถึง สองร้อย ด้วยนะครับ
โอเคนะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะอยู่กับผมรันซีดซานแล้วนะวันนี้เราก็จะมาเล่นบัตรสร้างห้องหรือว่าหนึ่งหนึ่งนั่นเองพี่โอปอพูดหน่อยดิ
ไม่เอา <laughs> กูพูดไปแล้ว
<laughs> โอเคอันนี้ก็เราจะมาเล่นกันขำๆนะโอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่า <laughs> มาเล่นเล่นเหมือนเดิมนะ
เออ
เอาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังก่อนคือผมจะใช้ป้อมคิวนะฮะก็คือตัวนี้ผมก็
อุ๊ย
รองเท้าเจ็ด
บี
ฮะ
เงินกูไม่พอแล้ว
<laughs> เงินหนูพอเงินหนูพอหนูตึงเกินโทษที
พี่จะต่อย
เฮ้ยต่อยอะพี่เชื่อได้อะว่าพี่จะสู้ป้อมคิวหนูได้อะคือเราจะไม่ใช้ปืนเลยนะครับเราจะใช้แต่เจ้าเดี๋ยวผมวงไว้ให้ก็คือเจ้าตัวนี้นะฮะโอเคตอนนี้พี่ผมอยู่ไหนพี่อยู่ไหนฮะวีเห็นแล้วนะ
ไหนวะ
ยังไงเกมก็ไม่จบหรอกถ้าพี่ไม่ฆ่าหนู
อุ้ยจะตุยจะตุยจะตุย
<laughs> หนีป่าล่าแล้วไอ้สัส
โอ้ยกูกดทำไมเฮ้ยแล้วพี่จะจับออกวงทำไม
ออกวงตายเฮ้ยสัส
อ่า
พี่ซื้อพี่ซื้อของได้แล้วใช่ไหม
ใช่
ห้ามซื้อปืนนะพี่พี่มายัง
แป๊บหนึ่งนะพี่ ตามไหมลง
มาแล้วหนูรู้พี่มาแล้วแสดงว่าพี่ซื้อป้อมคิวได้แล้วไอ้ดอกมันจะทับไอ้นี่หนูตายวะวะป้อมคิวหนูอะอุ๊ยไม่ตายแต่หนูเนี่ยจะโดนป้อมคิวทับตายเอ้ย airdrop
เฮ้ยพี่จะได้ฮะป้อมคิวทำได้
airdrop ไม่ใช่ป้อมคิว
เฮ้ยพี่เห็นพี่เห็น
เห็นอะไร
อ้าว กูกดไม่ได้อ้าวหายเฉยอุ้ย
<laughs> เฮ้ อุ้ย อุ้ย ฮ่า กูนี่กูนี่ อืม
รัวชิบหาย
อืม เฮ้ยกูเจ็บ
เจ็บนะหน้าเจ็บนะหน้า
รู้รู้พี่ก็เจ็บ
ทำไมหมีไม่โดนอ่ะโดนแล้ว
อันนี้
ไอ้เชี่ยรู้เฉย
หนูรู้จุดพี่หนูโป
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยหมีที่ว่าจะหมดแขนแน่เลย
อุ้ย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 กูตาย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 
เฮ้ยพี่ มัน
หนูตายหนูตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ห้ามซื้อปืนใช่ไหม เฮ้ย ดีสุดละ เอาพี่อยู่ไหนวะ
แล้วนึงพี่กำลังไป อุ้ยอุ้ยเจี๊ย
เจ๊นะ เดี๋ยวผมจะแอบตรงนี้นะท่านผู้ชม ขังไอ้วอ เจ็บนะนั่นน่ะเจ็บนะนั่นน่ะ ที่มันหันไปหาพี่
เอาเล็งกูเฉย
ดูป้อมคิวท่านผู้ชม ดูป้อมคิวพี่ผมดิมันหันไปหาพี่ผม มันเล็งตามพี่อ่ะมันไม่เห็นหาหนูเลยโอ้ป้อมคิวพี่โคตรกากอ่ะ
เอามันมันเล็งพี่อ่ะ โอ๊ยพี่กดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยผีพี่ตาย
ป้อมคิวพี่ทำไมมันกากจังวะ มันไม่ยิงหนู มันยิงพี่แทน แต่ที่รู้ๆไม่ได้ซื้อปืนไม่เชื่อถามท่านผู้ชมได้เลย มา เออ ของที่ผมซื้อมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่ามันคืออะไร แต่ว่าตอนนี้ผมขอเอาฮากันละกัน พี่ผมชอบเก็บ airdrop
แน่
เราก็ต้องวาง โอ้โหแม่งเอ้ยกูว่านี่
มันไม่เห็นพี่เลยนะ
นั่นไง <laughs> ป้อมคิวหนูมันยิงได้นะครับ ไม่เชื่อพี่ก็ลองบินแบบหนูสิ อุ้ยกูจะตาย กูจะตาย กูตาย กูตาย อุ้ยเชี่ยรอดตายมาได้ยังไงอะครับน้องๆ ลงก่อนละเดี๋ยวตาย ห้ามยิงกันนะเว้ย ยิงได้แค่ป้อมคิว ห้ามยิงกันนะครับ ใช้ป้อมคิวยิงอย่างเดียว
โอเค
นี่นี่
โอเคโอเค
อืมอืม
ตายซะตายซะ
อ้วตายจริงๆด้วย ไม่ กูตายอีกแล้ว
สะใจว่ะ
เฮ้ยสองสองเท่ากันละ ไม่ได้การละ โอ้ย ปวดแขน มา นี่ก็ ผมจะแต่งตัวแบบนี้นะครับ ไป <laughs> มา พี่เจอหนูแน่ ยังไงก็เจออยู่แล้วแหละ อยู่แมปเดียวกันทำไมจะไม่เจอ
เฮ้ยพี่เดินไม่ได้ พี่ติด พี่เดินได้แล้ว
พี่อยู่ไหนวะ
บีตายแน่พี่บอกเลย
พี่อยู่ไหนหนูยังไม่รู้เลย
พี่ยังไม่เห็นบีเหมือนกัน
อืม
แต่พี่บอกเลยว่าบีต้องตาย ขึ้นยากชิบหาย
ยิงมาเลยลูกน้อง ทำไมมึงไม่ยิงมัน ยิงมันสิ
อยู่ไหนวะกูยังไม่เห็นเลยเนี่ยอ๋อเห็นละ
มัน
โอ้ยอย่างไกล
มันไม่เห็นน่ะ ปืนไม่
กูแอบ
ปืนไม่ไม่เห็น มันไกลไปอะมันไม่เห็น
ของพี่มันก็ไม่เห็นดีเหมือนกัน
อืม กูบิน บินบิน
ทำไมมันไม่เห็นบีอยู่ไกลเกินไป
อุ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ทำไมเขาตั้งไอ้วอเขาตั้งไอ้วอ
เฮ้ยไม่มีไอวอ
พี่ไม่รู้จักซื้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายกูตายวง กูตายอีกแล้ว <coughs> โอ้ยพี่ตังหนูหมื่นหนึ่งแล้ว
ใช่เหรอ
เออที่
ของพี่เพิ่งเก้าพันเก้าร้อย
แปดพันสี่แล้วตอนนี้พี่เหลือเท่าไหร่
เอิ่ม แปดพันแปดร้อย
ช้ากระตุกกระตุกกระตุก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 แมนตุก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  โอ้ยเลอซะงั้นนะ เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงหนูนะเว้ย บอกเลยพี่ไม่เห็นหนูแน่นอน
พี่เห็น พี่เห็นอุ้ยพี่ขอโทษ
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูตั้งไอวอลก่อนใจเย็นวัยรุ่น อุ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเกาะหูกูเฉยเลย
อืม
เฮ้ยมันไม่ยิงวะหนีลงมาแล้วเหรอ
เออใช่
พี่ไม่เชื่อหรอกบีเอามาหลอกพี่พี่คิดว่าพี่คิดว่าพี่โง่เหรอ
เออดูโก้
ฮะ
ไม่เชื่อ
นั่นไงนั่น เห็นไหมพี่บอกแล้วอ่ะพี่ไม่เชื่อพี่หรอก
อืม
โอ้ยห่าเอ้ยวันนี้จะชนะเว้ย
เล่นให้เป็นเล่นให้เป็น เล่นให้เป็น
บายบาย
ไปไหน
เฮ้ยมัน มันยิงพี่โดน
มันยิง มันคือตัวนี้ที่ยิงพี่ มันยิงโดนด้วย
เฮ้ยแม่งโคตรฉลาด
โคตรขี้โกง
หรือบีเป็นคนไปอันนี้มัน
ไม่ใช่หนูไม่บังคับมันบังคับไม่ได้ มันโคตรขี้โกงเลยอ่ะ
พี่ตามเนี่ย
ใครอยากเล่นก็ลองเติมแค่สามสิบเจ็ดบาทเองนะครับ ไม่เชื่อถามพี่โอปอดิใช่ไหม
ฮะ
ไม่เชื่อถามพี่โอปอดิใช่ปะ ใช่ไหม
อะไรใช่ปะ
เออตอบมาใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออเห็นไหมพี่ผมยังบอกเลย <laughs> โคตรปลอมเลยอ่ะ
เอ้ยเหี้ย เอ้ยเดี๋ยวมาเลย อ้าวอุ้ยอุ้ยตัวนี้มันยิงกู อ้าว ไปไหนแล้ววะ
มันจ้องพี่อีกแล
บี บินดิ
มีไม่ยิง
หรือบินใช่ไหมไม่รู้นะ
กูไม่ได้บิน มาแล้วจ้าบินแล้วจ้า ลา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  อุ้ยลงดิ
มันเนาะ
ลงทันนี่ เกือบตาย เอามามา มามา
อืมเชี่ยเอ้ย
อืม ป้อมคิวระบาด ไม่เห็นยิงหนูเลยอ่ะโอ้ป้อมปืนพี่โคตรกากเลย
พี่ไม่ทันละ แน่จริงอย่าหลบไอ้สัตว์
แอคสักหน่อยแอคสักหน่อยอะโจเจโจเจ อุ้ยไม่น่าแอคเลย สี่สามไปหาเอ้ยห่างกันคิวเดียว สวยแล้วเราท่านผู้ชมผมว่าผมสวยแน่
เฮ้ยแต่พี่แพ้แน่
ไม่แพ้หรอกอีกตั้งเจ็ดตาเอ้ยอีกตั้งกี่ตา สามตา พี่ไม่แพ้หรอก หนูเชื่อมั่นในตัวพี่ ฮัลโหลกาย อุ้ย แล้วมันจะส่องมาหาหนูทำไมกัน
มากกว่านี้
<laughs> ป้อมปืน
<laughs>
โอ้ดูมันดิท่านผู้ชมดู มันจะดูผมทุกทางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน
มันยิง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  <laughs> ดีมาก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  ดีมากดีมากดีมากไอ้น้องรัก โอ้ย โหดูพี่โคตรจัดเต็ม
แน่จริงออกมาจากไอวอลดี
ออกมาแล้ว ออกมากูก็ตายสิครับน้องๆ หนีกันเดี๋ยวตาย
เฮ้ยกูท้อว่ะไอ้เหี้ย ตามตามตาม
ไม่ตามทุกที่เลย ขังตัวเองก่อนท่านผู้ชม ผมจะตายแล้ว โอ้มึงตามไปยันตรงนี้เลย
ไม่ไม่โดนอ่ะ
มันไม่ มันไม่เห็น มันไม่เห็นครับ มันไม่เห็น อย่ายิงดิ
เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แอกโคตรเทพ แอกขั้นเทพไอ้หำ มา อ่ะเฮ้ยนั่งตั้งนั่งตั้งป้อมปืนไม่ใช่นั่งตั้งไอวอลละนั่งตั้งป้อมปืน เอ้ย เอ้ยโคตรโหดโคตรตึงอะครับท่านผู้ชมเอ้ย เอ้ยเป็นไงเป็นไง เอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้โหปวดหัวตายเลย เฮ้ยทำอะไรวะ
หายไปไหนวะ
พี่ไม่เห็นหนูหรอก ป้อมปืนก็ไม่เห็น เพราะป้อมปืนพี่แม่งกาก
โอ้โห
เห็นยัง
พี่จะรอวีตรงนี้แหละ
พี่เห็นหนูไหม
ได้ สวัสดี
หวัดดีอะไรวะ หวัดดีอะไร
พี่นอนอยู่ พี่นอนอยู่หมีอยู่ไหน ทำไมหมีมาโดนป้อมปืนพี่ฆ่า อ๋อพี่เห็นแล้วโธ่
เพราะหนู
ทำดัก
อืมมา มาดิ มาขึ้นมา ขึ้นมา ทำไมมันหาย
ทำไมมันไม่ยิงอ่ะ
สงสัยมันไกลไปมั้ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโทษโทษ
อุ๊ย
โทษโทษโทษ หนีก่อนเดี๋ยวตายวง
ทำไมมันไม่ยิงอ่ะ กากว่ะ อุ้ยมันยิงแล้วมันยิงแล้ว
อุ้ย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 มันยิงในน้ำมันยิงในน้ำกูจะตายแล้ว อุ้ยกูตายดิ ดูท่าดิ ท่าไม่โคตรทุเรศเลย
ไอซีเอ็นมู
ไอ้กระป้าไอ้กระป้ายูดไอ้ไม่ใช่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดเหลือง มาต่อ จืบอุ้ยอุ้ยตั้งได้ด้วยเหรอเฮ้ยพี่มันตั้งได้ พี่
อะไรตั้งได้
มันตั้งได้ตั้งแต่ยังยังไอเนี่ยยังยังอยู่ในเขตอยู่เลย มันตั้งได้
เพิ่งรู้เหรอ
เออ เพิ่งรู้
อุ้ยกดผิด
พี่ถ่ายภาพเลยวะ เปิดกล้องทำชี้เลย ฮัลโหลกาย ฮัลโหล
อุ้ย
อุ้ยตั้งดี ตึงตึง ตึง
ไปไหนแล้วอ่ะ
ตึงตึงตึง โอ้โหตั้งถูกที่มากเลย อุ้ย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 ต่ำเกินต่ำเกิน ต่ำเกินไม่ได้ป้อมคิวเห็น เล็งให้ดี
อยู่ไหนวะ ฮ่า
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหนัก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 อ้ายป้อมคิวหมดป้อมคิว มึง ไอ้ มึงเอ้ย อุ้ย เฮ้ยพี่ตานี้ขอหนูชนะเหอะ ขอร้องละ ทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูซื้อปืนแม่ง
อย่าตัดออกนะอย่าตัดออก
<laughs> ตัดออกอะไร ไม่ตัดหรอก
พี่ขอบีชนะไง
<laughs> โอ้ยโคตรปวดแขน มา เฮ้ยอย่าพึ่งนะห้ามยิงนะอย่าพึ่งนะ ขอร้องอย่าพึ่ง
ไม่ ไหนวะกูยังไม่เห็นมึง
ขอร้องอย่าพึ่ง ถ้าเห็นแล้วก็อย่าพึ่งขอร้อง
ฮ่าฮ่าสวัสดีวัยรุ่น อุ๊ยลวก
เอานะสามสองหนึ่งมา
เฮ้ยอย่าพึ่งดิเหี้ย
<laughs> มึงด่ากู
ปี ฮ่ามึงตาย
ไม่ตาย <laughs> มีเสาให้หลบไม่ตาย
พี่ก็ไม่ตาย ของไอของผีมันกากเกินมันไม่
<laughs> อันนี้โดนยังโดนยิง
อุ้ยถึงถึง บีออกมา
มีไม่ออกแล้วถ้าพี่ไม่ออกก่อนอะ อ่ะออกมาละ <laughs> มันยิงมันยิงมันยิง โอ้มันยิงมันยิงมันยิง เจ็บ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 อุ้ยป้อมปืนผมหมดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกาะแตกเกาะแตก ว้าว จบเกม เออ โถ่เอ้ย เฮ้ยสนุกไหมท่านท่านผู้ชมสนุกไหมพี่ปอพูดดิ
สนุกแยะแกแก
<laughs> เอาใหม่ดิ
พอเฮ้ย โคตรตึง
โอเคนะก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย ที่สำคัญอย่าลืม ที่สำคัญอย่าลืมเลยพี่
อะไรวะจำไม่ได้
กดกระดิ่งพูดดิ
แกแกไม่
<laughs> ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้โอ้ยเสียงหลงกดกระดิ่งให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายเจ้าเจอกันคลิปหน้าว่าไฮยาฮู